คุณผู้ชมคะ ซีพีแรม นะคะยังคงเดินหน้ายุทธศาสตร์ ขับเคลื่อนความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะ ต้องบอกเลยว่าโครงการนี้มีมากกว่า 13 ปีแล้วนะคะ เป็นการปล่อยลูกพันธุ์ปูม้ามากกว่า 1 ล้านตัว คราวนี้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปล่อยลูกปูม้าอีก 200,000 ตัวค่ะ
ซีพีแรมพร้อมด้วยชาวบ้านสุราษฎร์ธานี ร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางอาหารปล่อยลูกพันธุ์ปูม้าสะสมกว่า 1.6 ล้านตัว สู่ท้องทะเลไทย สานต่อความสำเร็จโครงการปูม้ายั่งยืนคู่ทะเลไทย สู่ปีที่ 13 เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ ความสมดุลระบบนิเวศทางทะเล รวมถึงเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ทุกๆปีเนี่ยจะมีการมาปล่อยปูนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ ปล่อยมากที่สุด ประมาณ 200,000 ตัวนะครับ นอกจากจะเพิ่มความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่แล้วเนี่ยยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ แล้วก็เป็นการเสริมสร้างอาชีพ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล นโยบายของจังหวัดที่พยายามที่จะให้พื้นที่เนี่ยสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท ซีพีแรม เป็นอย่างมากที่ได้ช่วยเหลือ แล้วก็มาทำ CSR ในพื้นที่ ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ย ในพื้นที่เนี่ยตอบรับเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากครับตรงนี้ครับ
แต่ละปีเราก็จะปล่อยประมาณแสนตัวแสนกว่าตัวนะครับจนปีนี้เราปล่อยถึง 200,000 ตัวนะครับซึ่งสะสมมาแล้วเราปล่อยไปแล้วถึง 1.6 ล้านตัวนะครับเราตั้งใจว่าจะปล่อยอย่างนี้ตลอดไปนะครับเราถือว่าต้องการให้ปูม้าเนี่ยต้องมีให้เรา สร้างงานสร้างอาชีพและมีให้เราผู้บริโภคนะครับเป็นระบบเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องได้ตลอดไปนะครับแล้วเราพบว่าที่นี่นะมีความแข็งแกร่งกันหนึ่งก็มีศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์น้ำชายฝั่งสุราษฎร์ธานีที่เก่งเรื่องปูมากนะครับก็ได้ร่วมมือกันแล้วก็ทำตั้งแต่ต้นมา เรายังปล่อยไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่เรายังมีโอกาสที่จะทำเพื่อทะเลไทยนี้ให้อุดมสมบูรณ์เราจะปล่อยลูกปูพันธุ์ปูม้าไปอีกเรื่อยๆ
โครงการปูม้ายั่งยืนคู่ทะเลไทย ช่วยเสริมสร้างความตระหนักรู้ในสังคมด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อความยั่งยืนของปูม้าในท้องทะเลไทย โดยการดำเนินการโครงการดังกล่าวมีความคาดหวังในระยะยาว ถือกำเนิดมาจากแนวคิดในการเพิ่มปริมาณปูม้าในท้องทะเลไทยอย่างสมดุล รักษาทรัพยากรธรรมชาติไว้ให้คงความอุดมสมบูรณ์ และความสมดุลระบบนิเวศในท้องทะเลไทย